สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามา พบกับว่าน รวยไม่เลิกนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชอบน้ำค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ ถ้าเกิดว่าออกดอกแล้วนะคะ เชื่อกันว่าจะให้โชคค่ะ ดอกออกมากมายเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มทั้งทุกกระถางเลยนะคะ ค่ะ ถ้าอยากให้โชคนะคะ เป็นการเสริมโชคอีกวิธีหนึ่งนะคะ สายมูนะคะ เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าเวลารดน้ำนะคะ ให้ท่องคาถาไปด้วยค่ะ คาถาก็คือตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ต่อด้วยคาถานะคะ คาถามีบอกว่านะโมสามจบนะคะ ก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ ต่อด้วยคาถาค่ะ อีกสามจบเหมือนกันนะคะ มหาลาโภโหนตุภวันตุเม มหาลาโภโหนตุภวันตุเม มหาลาโภโหนตุภวันตุเมนะคะ เชื่อกันว่าเวลารดน้ำนะคะ ท่องคาถา นี้นะคะ สามจบนะคะ ก็จะ มีโชคลาภนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ